สวัสดีครับกลับมาอยู่กันนะครับกับรายการรู้ทันไอทีมาเรียนรู้ทันไอทีกันง่ายๆที่บ้านท่านครับพบกันนะครับในทีวีดิจิทัลช่อง 11 และทางออนไลน์ไลฟ์ NBT ภาคกลางสททกาญจนบุรีแล้วก็อ.เกรียงรีวิวครับจะมีเรื่องราวสาระดีๆที่น่ารู้และควรรู้เอามาคุยให้ฟังกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในตอนนี้ในช่วงนี้เรื่องราวที่ต้องเรียนรู้กันครับคือเรื่อง call center ครับขอบคุณจริงๆครับกับรัฐบาลครับกับโครงการที่มากมายในช่วงกุมภาที่ผ่านมาเห็นไหมครับกฎหมายออกแล้วเรื่อง กฤษฎีกาเรื่องกฎเรื่องเกี่ยวการรับผิดชอบเรื่อง call center ครับเลยมีมาตรการเห็นไหมครับเรื่องการตัดน้ำตัดไฟตัดน้ำมันตัดเน็ตครับผมขอบคุณรัฐบาลไปอย่างมากครับกระทรวงดีและกระทรวงมหาดไทยรวมถึงทุกกระทรวงเลยตำรวจเอ่ยทหารเอ่ยทุกคนทำงานอย่างหนักครับตอนนี้เห็นภาพเลยเห็นไหมครับมีการส่งผู้ร้ายมีการจับมากมายแต่ผมถึงบอกไงครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีต่างประเทศในประเทศชื่นชมกันหมดครับแต่ยอมรับก็มีคนที่มีปัญหาคือเพื่อนบ้านก็ไม่มีเน็ตบางคนก็ลำบากขึ้นไม่มีไฟฟ้าแต่เชื่อเถอะครับเราช่วยกันนะครับเป็นหูเป็นตาใครแอบอะไรช่วยกันเตือนช่วยกันบอกแล้วเราจะทำให้เราทำให้เรียบร้อยพอเขาอยู่ไม่ได้สุดท้ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ตามต่างประเทศอยู่ชายแดนก็จะล้มหายตายจากไปเพราะเอาจริงๆเห็นไหมครับขนาดมีการทำอย่างเงี้ยก็ยังมีคนโดนหลอกมีการสแกมเมอร์มีการหลอกโอนตังก็ยังมีอีกมากมายผมจึงเอามาเล่าให้ฟังว่ารัฐบาลทำอะไรและมีแนวโน้มอย่างไรแต่ที่ผมชอบพูดทุกครั้งครับถึงจะมีการจัดการตรงนี้ก็จริงอ่ะแต่สำคัญเราคือต้องให้ความรู้ผมจึงอยากให้คุณเข้าใจและลองมาดูกันว่าเฮ้ยแล้วข่าวสารพวกนี้ดูอย่างไรก็เลยมาเล่าให้ฟังกันครับไปเรื่องมาเลยนะครับสำหรับตอนนี้รู้ทันไอทีตอนที่48ครับ มาตรการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชายแดนตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตมาดูกันนะครับผม หลักการต้องเข้าใจครับผมถึงอธิบายนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราครับยังมีฐานอยู่หลักๆตามแนวชายแดนประเทศไทยครับทางรัฐบาลนะครับจึงได้มีมาตรการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งตัดน้ำ ตัดไฟตัดเน็ตตัดน้ำมันตัดสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ทำให้เกิดการ นะครับผมเพราะน้ำมันเอาไปปั่นไฟเห็นไหมครับนะมาเล่าให้ฟังนะครับและสิ่งจำเป็นต่างๆเพื่อให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ไม่ได้และในช่วงที่ผ่านมาได้ผลลัพธ์เป็นอย่างดีครับได้รับการชื่นชมจากทั้งคนในประเทศและต่างประเทศครับและเชื่อว่าจะลดมิจฉาชีพไปได้มากผมเลยมาสรุปการทำงานและแนวทางต่างๆมาให้ฟังกันนะครับ 1ครับเริ่มต้นเลยครับในวันที่ต้นกุมภาเลยนะครับก็มีสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติสมช.มีมติให้กระทรวงมหาดไทยและกฟผ.นะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคงดจำหน่ายไฟฟ้าที่กับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา กฟผ.ได้ดำเนินการตัดไฟจำนวน 5 จุดครับซื้อขายไฟฟ้าตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งครอบคลุมพื้นที่ดังนี้ 1 จุดที่ 1 ครับบริเวณริมฝั่งแม่น้ำแม่สายเขตแดนประเทศไทยฝั่งประเทศไทยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายถึงเมืองท่าขี้เหล็กและฉานสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะครับจุดที่ 1 ครับจุดที่ 2 ครับบริเวณบ้านเหมืองแดงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายถึงเมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉานสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาครับจุดที่ 3 ครับบริเวณบ้านห้วยม่วงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากถึงเมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาครับจุดที่ 4 ครับบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับถึงเมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาครับ จุดที่ 5 ครับบริเวณพรมแดนบ้านเจดีย์สามองค์อำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับถึงเมืองพญาตองสู่รัฐมอญสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาครับเข้าใจตรงนี้นะครับเห็นไหม5จุดเนี้ยเป็นมาตรการเพื่อป้องกันและจัดการปัญหาที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมผิดกฎหมายในพื้นที่ดังกล่าวนะครับรวมถึงปัญหาการค้ามนุษย์นะมันมีทุกอย่างครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับการฟอกเงินและอาชญากรรมข้ามชาติที่อาจใช้พลังงานไฟฟ้าในการดำเนินกิจกรรมและส่งผลต่อประชาชนในหลายประเทศซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้ครับเป็นไปตามคำสั่งทางถูกต้องตามกฎหมายโดยหน่วยความมั่นคงของชาติ ซึ่งแน่นอนครับจึงอยากให้สื่อสารมวลชน ช่วยเผยแพร่ข้อมูลนะครับอันนี้ผมเลยอยากมาส่งต่อแน่นอนมาส่งให้ฟังนะครับสาธารณชนนะครับและย้ำครับผมในส่วนนี้ที่รูปเราจะรู้กันอยู่แล้วครับเป็นวันแรกที่เริ่มดีเดย์นะครับก็มหาไทยไฟเขียวก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคงดจ่ายไฟฟ้า 5 จุดเมียนมาสกัดอาชญากรรมข้ามชาตินะครับก็ถ้าใครดูข่าวอยู่แล้วเนอะก็จะเห็นเลยครับว่าแน่นอนมีคนก็มาซื้อโซลาร์เซลล์เอ่ยมาน้ำมันเอ่ยแต่ช่วงแรกๆเราก็จะเห็นผลเลยว่าแน่นอนคนอื่นคนชาวบ้านลำบากไปด้วยครับแต่อย่างที่บอกครับเราต้องการกดดันให้คนที่ดูแลคนที่เห็นช่วยกัน ปราบปรามและพอไม่กี่วันครับก็จะเริ่มเห็นผลเลยมีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนมีการส่งข้อมูลต่างๆมากมายครับนั่นแหละครับซึ่งเชื่อว่าเดี๋ยวจะดีขึ้นแน่นอนผมจึงมาเล่าให้ฟังนะครับพอตัดไฟตรงนี้แล้วครับมันก็มีโครงการต่อมาคือเรื่องตัดเน็ตนะครับซึ่งหลักๆก็จะเป็นดังข้อ2ครับตรงข้อ2ครับก็แน่นอนการตัดอินเทอร์เน็ตครับเสาส่งสัญญาณเถื่อน น้ำมันอันนี้ก็พูดไปด้วยนะครับไปต่างประเทศครับกระทรวงดีครับกระทรวงดิจิทัลนะครับก็ลุกตัดตอนโจรออนไลน์ออกมาตรการสกัดกั้นบัญชีม้า สัญญาณเน็ตชายแดนไทยเมียนมาครับเห็นไหมครับทุกกรมทุกกองช่วยกันนะครับเห็นไหมต้องขอบคุณรัฐบาลเลยนะครับตามนี้ครับและก็แน่นอนครับหลังจากที่สภาความมั่นคงแห่งชาติมีมติให้ตัดไฟฟ้าสัญญาณไฟอินเทอร์เน็ตและการส่งออกน้ำมันในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมารวม5จุด ซึ่งต้องสงสัยว่าอาจเป็นฐานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ นายประเสริฐจันทรรวงทองครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมระบุว่า ยังพบการลักลอบปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะฮะบางอันยังแอบอยู่ใต้เลยบางอันอยู่เนียนๆอยู่สายไฟฟ้าเลยครับนั่นแหละครับในช่วงวันที่ 8 ที่ 9 ก็เลยมีการลงพื้นที่กันอีกนะครับ ไปยังบริเวณชายแดนพื้นที่ต้องสงสัยจึงเพิ่มมาตรการด้วยการเพิ่มการตรวจสอบเฝ้าระวังสกัดปิดกั้นสัญญาณอย่างเข้มข้นและระงับการใช้งาน mobile banking ที่ขึ้นบัญชีต้องสงสัยว่าเป็นบัญชีม้าเห็นไหมครับนอกจากตัดเน็ตแล้วเรายังตัด banking เฮ้ยอันนี้มีเงิน ที่ ทำไมเข้ารัวๆจังเรามีนโยบายแล้วมี กฎหมายมาครอบคลุมแล้วมันเลยตัดได้เลยทำให้เงินได้เงินบัญชีคืนมาหลายเยอะเลยนะครับจากข้อมูลที่อ่านมานะครับ นี่แหละครับเมื่อเราระงับ mobile banking ที่ขึ้นบัญชีสงสัยว่าบัญชีม้าในบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาทันที ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตากย้ำผู้ประกอบการ ช่องทางอื่นนอกจากทางอนุมัติท่าข้ามในพื้นที่ชายแดนแล้ว ต้องไม่ส่งสินค้าเป็นการสนับสนุนอาชญากรรมข้ามชาติคอลเซ็นเตอร์นะครับเห็นไหมผู้ว่าเอ่ยหน่วยความมั่นคงเอ่ยตำรวจทหารช่วยกันนะครับ หรือสแกมเมอร์ทางด้านกองกำลังสุรศรีคุมเข้มชายแดนไทยเมียนมาห้ามส่งออกน้ำมันและอุปกรณ์ผลิตไฟฟ้าข้ามแดนครับวันแรกยังมีการเอาโซลาร์เซลล์อะไรอยู่นะตอนหลังก็นับบล็อกต้องยอมรับจริง พี่น้องฝั่งเมียนมาก็ได้รับความลำบากแต่หลักๆที่ใช้เยอะและเป็นตัวปัญหาก็คือพวกทุนจีนสีเทาทุนข้ามชาติหรือทุนคนไม่ดีนะครับที่เกิดเปิดมาแล้วก็มาทำระบบเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมครับตอนนี้พอมาตรการ1ปึ้งมาตรการ2เน็ตเอยไฟฟ้าเอยน้ำมันเอยเรียบร้อยมันก็เลยเห็นผลมากๆเลยนะครับดีลูกตัดตอนโจรออนไลน์ออกมาตรการสกัดกั้นบัญชีม้าสัญญาณเน็ตชายแดนไทยเมียนมาครับ แล้วตอนนี้ที่ต้องคุยเน้นๆครับ อย่าลืมนะครับยังมีคนที่ยัง เห็นได้ตัง500ทำออนไลน์ให้อย่าลืมครับบางคนไปทำผิดโดนไปโกงเขาเป็นแสนชื่อคุณใช่ไหมคุณรับผิดชอบครับกฎหมายแรงมากนะและต่อไปอย่างที่บอกครับที่พูดกันไปเมื่อสัก 3-4 คลิปที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องบัญชีธนาคารการเปิดเอ่ยก็ไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วนะครับชื่อต้องตรงบัตรต้องตรงไม่ตรงในครอบครัวก็ต้องมายืนยันตัวตน เห็นไหมครับมันจะลดบัญชีม้าได้อย่างมากครับและอำนาจของ DE อำนาจของรัฐบาลสามารถ สั่งระงับเงินได้เลย รวมถึงบิตคอยน์รวมถึงเกี่ยวออนไลน์เหรียญก็ได้เช่นกันเห็นไหมครับ จบครับ สมมติถ้ามีคนยังเผลอโดนหลอก เราจะมีระบบในการล็อก พอล็อกเสร็จก็ยังช่วยทำให้เงินอาจจะ freeze ไว้ เลยไม่ถึงคนที่ตั้งใจโกงอ่ะเห็นไหมครับ แต่ย้ำครับ คนที่ยังไม่รู้ คนที่ยังเป็นเหยื่อในเงื่อนไข ไปเปิดบัญชีให้เขาให้เขายืมไป ต้องเน้นย้ำว่า อย่าลืมคุณได้500ได้พันทุกนี้ให้แพงให้5,000เลย แต่เขาไปโกงคนเป็นแสนเป็นล้าน คนรับผิดชอบคือ ชื่อคุณ เพราะคุณเป็นคนเป็นเจ้าของบัญชีไงครับ อย่าพลาด อย่าหลงกับเงินแค่นั้นนะครับ ไม่งั้นคุณจะหมดอนาคต ติดคุกเป็น10 ปี เยอะเลยนะครับ ต้องระวังตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ พอเรื่องน้ำเอ่ยเรื่องไฟฟ้าเราตัดปึ๊ดพอเรื่องเน็ตเอ่ยเรื่องบัญชี banking อีก เรายังทำเรียบร้อยแล้ว มันจึงจะดีมากครับ แต่อย่างที่บอกครับ ในช่วงกุมภาพันธ์เดือนที่ผ่านมาเนี่ยขณะทำแบบนี้นะ ก็ยังมีคนโดนหลอกหลายล้าน บางคนโดนหลอกไปเกือบล้าน2 ล้านเลย ก็ยังมีจริงไหมครับ เห็นไหมครับ แต่เชื่อดิถ้าไม่มีเรื่องนี้นะ จะมีข่าวโดนหลอกมากกว่านี้อีกครับ ต้องขอบคุณรัฐบาลและก็ส่วนทุกกระทรวงที่ช่วยกันเลยนะครับ ผมจึงอยากเอามาเล่าเอามากระตุ้นให้เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้จริง คนบ่นโอ้ตอนนี้เปิดลำบากจังซิมเอยต้องไปลงทะเบียน ลำบากหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวพอนิ่งแล้วอย่างที่ผมบอกไง เราก็จะทำธุรกรรมทางออนไลน์ เราจะขายเงิน เราจะขายของออนไลน์โอนเงินสบายใจแล้วไม่ต้องกลัวโดนบัญชีม้าไม่ต้องกลัวโดนหลอกแล้วเพราะบัญชีม้าจะโดนตัดตอนไปทั้งหมด พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็หายไป เราก็จะทำธุรกรรมทำเงินทำกิจกรรมได้ง่ายขึ้นเห็นไหมครับ เราจึงต้องศึกษาตรงนี้นะครับนั่นแหละครับ ขอบคุณรัฐบาลเป็นอย่างสูงนะครับ และเมื่อมีความร่วมมือครับกับจีนครับ ตอนท่านนายกนะครับ ไปเยือนจีนอย่างเป็นทางการ แล้วก็ หลาย ๆ ท่านรัฐมนตรีหลายท่านที่ไปนะครับ ความสัมพันธ์ไทยจีนครับชื่นมื่นครับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงครับให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีอย่างสมเกียรติ ยืนยัน พร้อมร่วมมือเพื่อสานสัมพันธ์ 50 ปีไทยจีน ในทุกมิติ พร้อมสนับสนุนการค้าการลงทุนระหว่างกัน และสนับสนุนการแก้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติครับ และแถมสำคัญชื่นชมรัฐบาลไทย ตัดน้ำตัดไฟ เพื่อตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เราตัดเน็ตด้วยนะครับ ยืนยันจีนพร้อมให้การร่วมมือปราบอาชญากรรมทุกรูปแบบระหว่างกัน ย้ำครับ เราชอบบอกว่ามีทุนจีนสีเทา ที่จริงจีนก็จะปราบนะ เพราะที่จริงมันหนีจากจีนประเทศแม่มาลงตามชายแดนนั่นแหละครับ ตัวจีนเองก็มาบี้มาปราบตรงนี้ ถ้าเกิดในส่วนฝั่งอื่นที่เป็นนอกจากพม่าเมียนมาแล้วนะครับ อย่างทางกัมพูชาเอ่ยอะไรเอ่ยทางจีนก็จะลงมาทั้งหมด เพราะเขาต้องการจะจัดการให้หมด เพราะ หลายครั้งก็ไปหลอกคนจีนเยอะเหมือนกัน เข้าใจผมนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าทุกคนช่วยกันส่งข้อมูล เชื่อเถอะครับ มันจะดีขึ้นอย่างแน่นอน พวกคนตั้งใจ มาโกงก็หายไปครับผมประมาณนี้ จีนพร้อมร่วมมือปราบอาชญากรรมทุกรูปแบบนะครับอันนี้ก็ล่าสุดเลยในช่วงกลางเดือนกุมภานะครับเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมานะครับเห็นไหมครับถ้าแล้วการประชุมในประเทศเพื่อนบ้านไทยเมียนมากัมพูชาลาวก็มีการร่วมมือกันเลยครับในการส่งข้อมูลส่งผู้ร้ายข้ามแดนในการให้ข้อมูลกันและก็จะทำให้เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์หายลงไปอย่างแน่นอนแล้วก็มีพี่ใหญ่จีนในการคอยบี้คอยกดดันอีกนะครับก็เชื่อว่าจะดีขึ้นอย่างแน่นอนแต่ถ้าเราไม่ช่วยกันส่งข้อมูลไม่ช่วยกันเตือนไม่ช่วยกันส่งเบาะแส โอกาสที่คนไม่ดีกลับมาก็มีอีกเช่นกันนะครับสำคัญตรงนี้นะต้องช่วยกันดูช่วยกันเข้าใจช่วยกันศึกษาด้วยแหละจะได้เป็นประโยชน์อย่างมากมายนะครับ นโยบายจัดการทุนสีเทา เราไม่ได้โทษต่างประเทศอย่างเดียวเราโทษในประเทศครับนายกก็ให้นโยบายเลยว่าจัดการทุนสีเทาทั้งในประเทศและต่างประเทศตำรวจไม่ดีหรือคนไม่ดีที่ใช้ช่องทางของกฎหมายต้องจัดให้หมดนะครับนายกกำชับสตช.เลยปรับรูปแบบปราบปรามอาชญากรรม ข้ามชาติยาเสพติดค้ามนุษย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์สั่งปิดฉากตำรวจสีเทาสีดำที่จริงคือสีดำแหละเพราะคือทั้งเป็นคนไม่ดีเลยนะครับที่เรื่องทั้งเรื่องการพนันเรื่องค้ามนุษย์อะไรต่างๆนะครับเราจะทำและในส่วนของ ชายแดนที่เรามีการกดดันจนจะขึ้นบัญชีแบ็คลิสต์อะไรมากมายเห็นไหมครับทุกคนช่วยกันมันจะดีจริงๆนะครับ ก็จะมาพูดถึงว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับมอบนโยบายในวันนี้เลยนะครับรัฐบาลในการจัดการปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติยุค Digital Disruption นะครับแก่ตำรวจ ระดับผู้บัญชาการหรือเทียบเท่าและผู้บังคับการหรือเทียบเท่าทั่วประเทศกว่า300 นายโดยกำชับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเดินหน้าปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะอาชญากรรมทางเทคโนโลยียาเสพติดการค้ามนุษย์ พร้อมเน้นย้ำให้ตำรวจพัฒนาศักยภาพบุคคลบุคลากรให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีครับ ผลักดันการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้การดำเนินคดีมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขอให้ตำรวจไทย ประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านและองค์กรต่างๆเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและฝึกอบรมร่วมกันนะครับ เพื่อเสริมศักยภาพในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์คือทั้ง ประเทศทั้งโลกเลยนะครับโดยเฉพาะชายแดนของเรานะครับและดำเนินการทางวินัยกับตำรวจที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมข้ามชาติอย่างเคร่งครัดนะครับเห็นไหมครับ และก็ในขณะที่รองนายกครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุถึงการพบหารือกับนายหลิวจงอี้นะครับซึ่งประเทศจีนได้ส่งนายหลิวจงอี้นะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงและสาธารณะ แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ว่าไทยรับข้อเสนอทางการจีน เดินหน้ามาตรการ 3 ตัด ตัดไฟ ตัดอินเทอร์เน็ต ตัดน้ำมัน ต่อเนื่อง และเตรียมช่วยส่งคนจีน 600 คนกลับประเทศครับ เพราะจากมาตรการเดือนที่ผ่านมาครับ มีคนจีน 600 มีคนฟิลิปปินส์ มีอินโด มีหลายคนเป็นหลายพันคนเลยนะครับ ก็ทยอยส่งกลับกันทั้งหมดในส่วนนี้นะครับ หลายคนโดนหลอกครับ หลายคนตั้งใจมา แต่สุดท้ายหลายๆคนที่ดูจากข้อมูลน่ะโดนหลอกเลย ดูมีการรอยเฆี่ยนนะครับ ใครลอง search ได้นะ ภาพผมไม่มี โดนเฆี่ยน โดนทำร้าย โดน อย่าลืมนะครับ ที่ต้องเตือนน่ะ อย่าลืมการหาเงินง่ายมันไม่มีจริงอะครับ คุณต้องมีความรู้ คุณต้องมีทักษะ ถ้าคุณจะบอกโอ๊ยไปทำเรื่องการพนัน ใช่ การพนันออนไลน์ การพนันที่ถูกกฎหมาย ในแถวชายแดนยังมีก็จริงอะแต่ถามมันจะได้กำไรขนาดนี้เหรอ เป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าคุณจะทำคุณจึงจำเป็นต้องรู้ ไม่ใช่อยู่ดีก็เอ้ยให้เงินเยอะแล้วโดนหลอก สุดท้ายก็กลายเป็นค้ามนุษย์ ไปโดนค้ามนุษย์ ไปโดนหลอก กลายไปทำเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่ทำคุณโดนทุบโดนตี โดนทำร้ายนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้นะ มันเป็นอย่างนี้จริงนะครับ ที่นายกมอบนโยบายครับ หัวข้อนโยบายรัฐบาลในการจัดปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติยุค digital disruption นะครับ ในช่วงที่ดิจิตอลมาเกินในเรื่องของปกติแล้วนะครับ การโกงเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องโกงวิ่งราวน้อย คือการโกงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในการโกงเรื่องดิจิตอลเนี่ยเยอะมากนะครับ ท่านนายกเลยให้นโยบายไว้แล้วนะครับ ถ้า ช่วยกันเชื่อว่าจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ผลงานตำรวจที่ได้ชื่นชมครับตำรวจสอบสวนกลาง CIB ทลายแก๊งฟอกเงิน มังกรเทา พบถอนเงินสดจากการหลอกเหยื่อกว่า 2,900 ล้านบาทนะครับ เห็นไหมพอมีกฎหมายพออะไรตำรวจทหารทุกคนช่วยกัน มันจะเห็นภาพอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือ ปฏิบัติการทลายแก๊งฟอกเงินมังกรเทาถอนเงินจากการฟอกเงิน 2,900 ล้านบาทนะครับ ขอบคุณ CIB นะครับผม เป็นอย่างนี้เลยนะครับในราคาเข้าชาร์จนะครับ และได้เงิน 2,900 ล้านนะครับ ขอบคุณคลิปจาก CIB มากนะครับ อย่างที่บอกครับนอกจากต่างชายแดนแล้ว ในกรุงเทพก็มีครับ เราจึงต้องชาร์จ เราจึงต้องข้อมูล ถ้าใครช่วยถกข้อมูล มันจะเป็นประโยชน์มากครับ และพอแก๊งพวกนี้ทั้งหัวทั้งหางทั้งกลางโดนจับหมด ยังไงมันต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเป็นบ้านหรูเลย ทุกคนอยู่สบาย โอ้โห ได้เงินไปเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะนี่แหละครับ ขอบคุณ CIB อย่างมากนะครับ ซึ่งทำมาแล้วก็เชื่อว่าพอได้แล้วเดี๋ยวจะมีการคืนเงินให้กับคนที่โดนหลอกนะครับ ขอบคุณมากกับ CIB ครับ ย้ำที่ผมพูดนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเข้าไปดูจริงครับ เพจนี้ดีมาก เพจของตำรวจหลายเพจแหละ แต่เนี้ยอัปเดตสุด และก็มี หลายเขาเรียกว่าตำรวจที่เก่งๆ พูดเก่งๆ มาอธิบายมันเข้าใจง่ายมากนะ ผมจึงอยากจะเอาคลิปมาพูดต่อเลย แต่ว่ามันดีอยู่แล้วก็เลยแค่เน้นเอาภาพมาเล่ามาส่งต่อให้ฟังว่า โอ้ย CIB ตำรวจสอบสวนกลางทำดีมากนะครับ เดี๋ยวที่ผมเห็นนะครับเรื่อง แต่อย่างที่ผมพูดอะผมอยากเห็นนะครับบัญชีม้าเห็นไหมรับจ้างเพียง300 บาทครับ เอาไปโกงเขา2 ล้านไปไงครับเห็นไหมต้องเข้าใจนะครับมันไม่ได้นะครับผมคุณต้องรับผิดชอบนะครับเนี่ยครับเห็นไหมตัวต้องหาเปิดบัญชีได้ตังค์300แต่เสียหายกว่า 2.2 ล้านนะครับคุณต้องรับผิดชอบนะครับ โกดังบุหรี่ไฟฟ้าอะไรต่างๆจะอย่าลืมนะครับตอนนี้อันตรายนะครับเด็กอายุน้อยๆพบเจอคนพวกนี้มาขายอีกก็อันตรายมากๆนะครับต้องช่วยกันเตือนนะครับ เนี่ยครับ มีเรื่องราวดีๆจริงๆทำให้เรารู้ทันนะครับผมจึงชื่นชมและก็ขอบคุณ CIB ตำรวจสอบสวนกลางเป็นอย่างมากนะครับอันนี้ครับที่พูดถึงเรื่อง 2,900 ล้านครับผม ตำรวจก็บอกเลยแจ้งขั้นตอนการคืนเงินที่แก่ผู้เสียหายแก๊งฟอกเงินมังกรเทาเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะมีโอกาสได้แน่นอนเรื่องเงินก็จะทยอยแล้วก็ตามระบบนะครับก็เชื่อว่านี่แหละมันจะเร็วขึ้นเพราะกฎหมายมีแล้วพระราชกฤษฎีกาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการจัดการเรื่องนี้มันเรียบร้อยแล้วใช่ครับใกล้จะประกาศใช้แล้วมันจะใช้ได้เร็วแล้วเงินก็จะอายัดและเอาคืนกลับให้กับคนผู้เสียหายได้เร็วขึ้นนะครับขอบคุณยิ่งกับรัฐบาลและสิ่งที่ทำขึ้นมานะครับ หลอกลวงนี่ครับที่แถลงข่าว 2,900 ล้านครับบทเนี่ยครับทุกคนอย่างที่บอกครับเนี่ยแหละทุกคนช่วยกันตั้งแต่รัฐบาลตำรวจทหาร คนชาวบ้านธรรมดาช่วยส่งข้อมูลช่วยแจ้งและชาวบ้านรู้ทันมากขึ้น ไม่โดนหลอกก็ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการไปจับอีกเห็นไหมครับและพวกนี้ก็จะอยู่ไม่ได้ก็เมื่อคุณไม่มีตังค์คุณจะอยู่ได้ไงใช่ไหมครับสำคัญตรงนี้เลยนะครับผม เห็นไหมครับการใช้ AI เห็นไหมครับมีอาชีพเรื่องรูปแล้ว ต้องชื่นชมครับเขาทำน่ารักเลยนะครับว่าอย่าลืมนะครับจะเล่นแอปอะไรก็ต้องระวังด้วยมันดูดเงินไหมมันเอาข้อมูลเราไปไหมต้องอย่าเชื่อใจ 100% จะโหลดแอปจะเล่นอะไรตามเทรนก็จริงต้องศึกษาก่อนนะครับไม่งั้นคุณอาจจะโดนไปคนเตือนว่าไอ้รูปผีเสื้อเนี่ยมันใช้มันเก็บตังค์ถ้ากดยอมรับไปต้องอย่าไม่งั้นจะเสียตังค์ปรับทีหลัง ต้องเข้าใจนะ งั้นไม่ได้เลยไม่ได้ครับถ้าคุณไม่เล่นมือถือถ้าคุณไม่เล่นไอทีครับคุณจะเสียความรู้เสียอะไรมากมายผมจึงอยากให้คุณเล่นเถอะแต่รู้ทันจะกดอะไรอ่านก่อนศึกษาก่อนรับรอง อายุเท่าไหร่ให้ 8-9 ขวบก็จริง ก็ต้องศึกษาเพราะยังไม่มีกฎหมายควบคุมไงแต่ในอนาคตห้ามอายุเท่านี้เริ่มเล่นนะแต่อย่างที่บอกคนอายุมากๆล่ะก็ต้องรู้เพราะไม่รู้คุณจะเตือนลูกหลานไม่ได้นั่นแหละครับตั้งแต่อายุเท่าไหร่ควรจะเข้าใจและรู้ทัน มันจะแก้ข้อผิดพลาดได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับสิ่งที่ผมย้ำครับกดถูกใจไปเลยครับผม เนี่ยครับมากมายมีข่าวดีๆมีข่าวที่ต้องรู้มีข่าวที่เกี่ยวนะรูปสาวใหญ่บัญชีม้าแก๊งสแกมเมอร์พบมีประวัติกว่า10คดีฉ้อโกงกว่า4หมายจับนะครับยังมีเยอะมิจฉาชีพมันหาเรื่องที่ผมบอกเราต้องรู้ทันเขานะครับอย่าลืมสิ่งที่ผมบอกครับ แต่สุดท้ายที่ผมย้ำครับที่สำคัญที่สุดนะครับผมถึงอยากให้ทุกคนเข้าใจทุกต่อไปมิจฉาชีพจะน้อยลงแต่มันจะเปลี่ยนรูปแบบไปเพราะมันจะอยู่มันก็ต้องพยายามหาวิธีหลอกไปแล้วครับสำคัญสุดคือคนที่เป็นคนใช้จึงต้องรู้ทันเข้าใจศึกษาดูหนังดูอะไรได้แต่ต้องดูความรู้ดูเพจดีๆดูให้ความรู้ด้วยคุณจะรู้ทันไอทีเพราะอะไรเพราะเมื่อคุณรู้ทันไอทีคุณจะรู้ทันข้อมูลรู้ทันการหลอกลวง และคุณจะหาสตางค์ก็ได้หาความปลอดภัยหาความมั่นคง ได้มากมายเราจึงต้องศึกษารู้ทันไอทีกันนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้เป็นไงบ้างครับพอเข้าใจนะครับต้องขอบคุณรัฐบาลจริงๆที่มีนโยบายมีการแก้ไขกฎหมายและมาทำอย่างจริงจังเริ่มต้นตัดน้ำโทษครับเริ่มต้นตัดไฟ ตัดอินเทอร์เน็ตตัดน้ำมันตัดความสะดวกต่างๆของทางชายแดนเพื่อให้กดดันให้สามารถคนที่รับผิดชอบพื้นที่ไปลงกับพวกที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งตอนนี้ก็มีการจับหลายพันคนแล้วส่งกลับประเทศทั้งจีนทั้งอินโดทั้งฟิลิปปินส์มากมายประเทศไทยเราก็มีหลายคนที่โดนหลอกไป รู้ได้เลยโดนหลอกโดนทำลายโดนทุบหลังโดนเฆี่ยนมากมายจึงต้องเตือนกับคนที่คิดจะทำงานต่างประเทศครับจงศึกษาให้ดีการโดนหลอกสุดท้ายคุณกลายเป็นต้องขายบริการการเป็นการค้ามนุษย์โดนให้เตรียมยาเสพติดโดนให้ไปหลอกลวงคนมันจะยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นหลายคนโดนตึกที่จริงแล้วเราก็เห็นอยู่ครับจากคลิปที่ตกตึกปอยเปตเห็นไหมครับ นั่นแหละครับมันก็ถือว่าเป็นฟางเส้นหนึ่งเลยนะที่ทำให้การทำจริงจังกลับมาอย่างหนึ่งแต่อย่างที่บอกเลยทำอย่างนั้นเลยอย่าทำอะไรย้ำอย่างที่ผมบอกครับอย่าคิดว่าอะไรมันง่ายสิ่งใดที่มันง่ายเพราะเรารู้ถ้าเราไม่รู้ มันจะยากครับเราจึงต้องศึกษาก่อนอ๋ออย่างนี้ช่องทางที่ทำออนไลน์หาตังค์ได้ครับแต่คุณต้องเข้าใจไงการปักตะกร้าเอ่ยการทำ affiliate การทำคลิปได้ตังค์ไงครับกระทะห้างเห็นไหมได้เงินเป็นล้าน จงฝึกทำตัวฝึกคอนเทนต์เล่าเรื่องเล่าให้ความรู้คุณชอบทำอาหารออกกำลังกายทำแต่ครับรับรองแป๊บเดียวพอปังมันไปเลยนั่นแหละคือหาเงินที่ได้หลักแสนหลักหมื่นหลักล้านได้เลยแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณจะไปทำแก๊งไปรับโทรศัพท์ไปทำเรื่องการพนันถูกกฎหมายจริงเหรอครับเขาไม่รับหรอกเพราะเขาก็มีของเขาอยู่แล้วคนนะ จริงไหมครับนั่นแหละครับแต่สุดท้ายเราก็โดนหลอกว่าได้เงินเยอะสุดท้ายก็โดนหลอกหมดครับจงเชื่อว่าอินเทอร์เน็ตจงเชื่อว่าไอทีหาเงินได้จริงๆอย่างที่ผมบอกครับจนการทำคลิปจงศึกษาจงทำคอนเทนต์เป็น influ ในเรื่องนั้นรับรองคุณหาสตางค์ได้จริงๆและอย่างที่บอกผมอยากให้คุณภูมิใจสิ่งคุณทำเหมือนที่ผมทำเนี่ยผมภูมิใจเพราะผมช่วยคนหลายคนเลยนะครับในเรื่องการโดนหลอกเรื่องแอปผมมาสอนไปเยอะเลยผมจึงเข้าใจว่าผมรู้เลยแหละผมถึงอยากเตือนอยากมาเล่าให้ฟังผมถึงพยายามเตือนแหละครับจงอินกับ IT อินกับเรื่อง เทคโนโลยีสารสนเทศมันจะประโยชน์มากมาทำให้คุณไม่พลาดไม่โดนหลอก เพราะถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลายที่จะโดนทลายไปแล้ว มันก็จะไปจบไปแค่นี้ เพราะทุกคนมันมีความโลภก็จะพยายามหาวิธีการเพื่อจะมาหลอกเราอีกเช่นกัน เพราะพวกนี้จะมีวิธีคิดเลยว่า คนโง่เป็นเหยื่อคนฉลาด เขาคิดว่าคือเขาโคตรฉลาด ยิ่งอยากได้เงินจากเราเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเรารู้ทันล่ะ เราจะไม่ทางครับ ผมจึงพยายามให้คุณเข้าใจรู้ทัน จะทำยังไงได้ คุณต้องศึกษาไอทีศึกษาข้อมูลต่างๆ และถ้าคุณมีอะไรสงสัยขอเพียงคอมเมนต์มา เดี๋ยวออกเกรียงจะหามาเล่าให้ฟังอย่างแน่นอนนะครับ มันคือการแก้ความผิดพลาดที่ดีที่สุดคือการศึกษาหาความรู้ครับผมสำหรับตอนนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับสำหรับตอนนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ